สถานีรถไฟฉัตรวตีศิวาจีมหาราชเทอร์มินอลนะคะ สถานีนี้ก็เดิมชื่อว่าวิกตอเรียเทอร์มินัสค่ะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟหลักของมุมไบนะคะ เป็นหนึ่งในสถานีรถไฟที่สำคัญที่สุดของ India ค่ะ โดยในปีคศ 1878 นะคะ ได้เฉลิมฉลองปีแห่งการครองราชย์ของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียของอังกฤษค่ะ
ที่นี่ ภายใน สถานีรถไฟนะคะ
ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อเฟเดริกวิลเลียมสตีเวนนะคะ ในสไตล์วิกตอเรียกอธิกค่ะ ซึ่งช่วงนั้นก็ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 10 ปีค่ะ และเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของ India ในขณะนั้นค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก เซนต์พาคราสเรลเวย์สเตชันใน